อ่ะ
พี่ฟอ
เต้นแม่นาคแดนซ์ให้ดูหน่อย เต้นยังไง
แม่นาคแดนซ์เต้นยังไงอ่ะ
ไม่ได้เราต้องมีตัวอย่างสักหนึ่งคนหรือเปล่า
ตัวอย่าง
อ๋อ โอ้ย แม่นาคแดนซ์เหรอ
แม่นาคแดน
เต้นยังไงอ่ะ
ส่ง ครั้งที่แล้วใครเต้นเหมือนสุดไหนเต้นให้ดูได้ไหม
พี่ไข่ พี่ไข่
ยังไงอะพี่ไข่คือยังไงอะแม่นาคแดนซ์
เมื่อกี้พี่ไข่เป็น center เลยนะ
มันยังไงนะพี่ เออคือหนูนึกภาพไม่ออกจริงๆพี่
จริงพี่ไข่ต้องยืนแล้วปะ
ต้องยืนแบบ
ยืนเลยดีกว่า
พี่ต้องนำเว้ยเดี๋ยวพวกหนูจะตามเอง
เย่เย่เย่
ได้พี่
การที่แก่สุดในไลฟ์ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ ไม่มีเพลงไม่มีเพลงอะไรแล้ว
เอาเลยเอาเลยพี่ไข่ ไม่มีเต้นสดไปเลย
แต่เต้นสดเลยเหรอ
ยังไงอ่ะแม่
พี่นาค่ะ
นาคแดนซ์
พี่มาค่ะ
พี่
พี่มาค่ะ
คือไงแขนต้องยาวเหรอ
อ่ะงั้นแชมพูร้อง
คือไงแขนต้องยาว
ร้องยังไง
คนต้องยืนเดี๋ยวพี่จะนำเต้น
มีทำนองให้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ร้องงั้นเดี๋ยวพี่ร้องนะทุกคนเต้นตามนะ
พี่เต้นด้วยพี่ต้องเต้น
อ่า
ได้
ด้วย
พี่ใครพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ร้องพี่เต้น
อุ้มลูกลูกไอแดงไอแดง
โอ้แดงเอ้ยลูกไม่เป็นไรนะลูก
อมลงอมลง
เอาล่ะ พี่ร้องนะทุกคนเต้นตามพี่นะ
เออ ได้ค่ะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ฉันชื่อนาควันนี้มาเก็บมะนาวอุ้ยยาวอุ้ยยาวอุ้ยแขนยาวจังฉันชื่อนาคฉันมีลูกชื่อแดงแถมฉันมีผัวชื่อว่ามากด้วยแต่พี่มากไปลบอยู่ไม่อยู่เลยฉันเลี้ยงลูกโลท่าน้ำอยู่คนเดียวเหงามากมาก
สองสามสี่
พอจบแล้ว บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ฉันชื่อนาค
พอแล้ว
พอแล้ว